เด็กทุกคนเกิดมามีสมองอัจฉริยะ แต่เมื่อเติบโตขึ้นมาท่ามกลางสภาพแวดล้อม ผู้คนการอบรมเลี้ยงดู พ่อแม่เพื่อนฝูง สังคม ที่ทำงาน มหาวิทยาลัยสถาบัน สถาบันทางศาสนาและอื่นๆ หล่อหลอมความคิดความเชื่อหลายๆอย่างของเรา ทำให้เรา ไม่ได้ใช้อัจฉริยะของสมองเราตามที่ควรจะเป็น หลายๆคนเชื่อในข้อจำกัดและความกลัวของผู้ใหญ่รอบๆตัว ทำให้ไม่กล้าที่จะแสดงศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง สมองที่มีความเป็นอัจฉริยะตั้งแต่เกิดจึงไม่ได้แสดงศักยภาพออกมานั่นเอง และด้วยความที่สมองนี้เป็นอัจฉริยะหรือมีความชาญฉลาด มันจึงสามารถที่จะเก็บรับข้อมูลและแปลงข้อมูลเหล่านั้นออกมาให้เราเห็นเป็นรูปธรรมได้ง่ายๆ โดยเฉพาะเมื่อเราสั่งอะไรก็ตามกับจิตใจของเราซ้ำๆซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆ เราก็จะเห็นหลักฐานที่สมองจะหามาให้เรา อย่างเช่น ถ้าเราพูดกับตัวเองบ่อยๆว่า ฉันมันเป็นคนจน ฉันมันไม่มีเงิน ฉันวาสนาไม่ดี ฉันไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวอะไร ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ สมองก็จะหาหลักฐานที่สนับสนุนความคิดความเชื่อเหล่านั้นของเราเข้ามาในชีวิตของเราให้เรามองเห็นเป็นรูปธรรมได้ง่ายๆนั่นเอง มันคือพลังแห่งการโฟกัส เราโฟกัส เราให้ความสนใจไปที่ไหน สมองของเราก็จะหาหลักฐานมาสนับสนุนความเชื่อที่เราโฟกัส ความคิดที่เราโฟกัสนั่นเอง แล้วถามว่าทุกวันนี้ผู้คนโฟกัสที่ความคิดเชิงบวกเชิงสร้างสรรค์หรือโฟกัสไปที่ความคิดความเชื่อในเชิงลบ และในทางตรงกันข้าม ถ้าเราใช้สมองอันชาญฉลาดที่มีมาตั้งแต่เกิดของเรา พูดถ้อยคำเชิงบวก พูดว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ฉันสามารถทำทุกอย่างที่ฉันอยากทำได้สำเร็จ ฉันกำลังมีเงิน ฉันสามารถรวยได้ ฉันสามารถเรียนรู้สิ่งสิ่งนี้ได้ ฉันสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ ฉันสามารถเป็นคนที่มีความสุขได้ทุกๆวัน ถ้าเราใส่สิ่งนี้ ใส่ข้อมูลนี้ให้กับสมองของเรา ชีวิตของเราก็จะได้รับประสบการณ์แบบใหม่ ได้รับในสิ่งที่มองเห็นด้วยตาเปล่า หรือที่เป็นรูปธรรมแบบใหม่ เพราะสมองก็จะจดจำและหาหลักฐานแบบนั้นมาให้กับเราด้วยเช่นเดียวกัน นี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องมาเรียนรู้การทำงานของสมอง มาเรียนรู้การทำงานของจิตใจ เพราะมีความเชื่อมโยงและสัมพันธ์มากๆกับชีวิตของเราและผลลัพธ์ในชีวิตของมนุษย์เราทุกๆคนค่ะ